เตือนด่วนล่าสุดนะครับถึงแม้พายุจะสลายตัวไปแต่ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ใน สิบห้า จังหวัดเกิดอะไรขึ้นเรามาติดตามกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับซึ่งล่าสุดนะครับวันนี้หลายคนได้ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่และมีบางคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือภาคอีสานนะครับซึ่งคุณอยู่จังหวัดไหนวันนี้อากาศเป็นอย่างไรก็ลองเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับกลับพบลมฝ่ายใต้สอดเข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคเหนือเนื่องจากขอบของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่อ่อนกำลังลงจากตัวของพายุขอบของเขาดึงลมฝ่ายใต้เข้าปกคลุมผลก็คือฝนจะกระจายตัวทันที สิบห้า จังหวัดในวันนี้ครับในขณะเดียวกันนะครับจากโมเดลของ อาร์ เจ ที ดี พบหย่อมความกดอากาศต่ำหมุนอยู่ในพื้นที่ประเทศเมียนมาตามวงกลมสีแดงนะครับ ซึ่งเขาจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วดึงลมฝ่ายใต้ปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคเหนือ ฝนก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากการที่พื้นที่ภาคกลางกับภาคเหนืออยู่ในแนวลมฝ่ายใต้ และนี่คือสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดนะครับก็คือ เมื่อลมฝ่ายใต้เขาปกคลุมอยู่แต่เราสังเกตนะครับมันก็จะมีลมตะวันออกเข้ามาปกคลุมด้วยพร้อมกัน ซึ่งแสดงว่าลมสองทิศทางจะเกิดขึ้นในวันนี้ครับก็คือพื้นที่ภาคเหนือกับภาคกลางมีโอกาสที่จะมีลมฝ่ายใต้กับลมตะวันออกบรรจบพบเจอจนเกิดการพัดสอบจนเกิดการยกตัวเป็นฝนนะครับแต่ข่าวดีนะครับสำหรับหลายๆคนที่ไม่ต้องการฝนเพราะว่าตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนเป็นต้นไปตัวของลมฝ่ายใต้ที่ปกคลุมเขาจะอ่อนลงแล้วจะมีตัวแอนตี้ไซโคลนิกนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาตัวแอนตี้ไซโคลนิกก็คือเขาจะหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วกดให้อากาศไทยเราจมตัวจำไว้เลยนะครับลมห้าร้อยเมื่อไหร่ที่เขาหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะมีฝนตกหนักแต่เมื่อไหร่ที่เขาหมุนตามเข็มนาฬิกาก็เท่ากับว่าฝนจะน้อยลงอากาศก็จะโดนกดเอาไว้จากการที่ลมห้าร้อยหมุนตามเข็มนาฬิกาซึ่งในวันที่สิบพฤศจิกายนก็จะเป็นแบบนั้นครับก็คือฝนก็จะน้อยลงอากาศก็จะปลอดโปร่งมากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องของแดดที่ค่อนข้างจัดเอาไว้ด้วยในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนสำหรับตัวของพายุล่าสุดนะครับในพื้นที่ด้านตะวันออกประเทศฟิลิปปินส์นะครับคาดว่าจะเคลื่อนตัวถล่มฟิลิปปินส์ในวันนี้ครับเวลาประมาณตอนเย็นหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็จะโค้งตวัดเข้าปกคลุมในพื้นที่ประเทศไต้หวันในช่วงวันที่สิบสองจนถึงสิบสี่พฤศจิกายนซึ่งคนไหนที่เดินทางไปไต้หวันนะครับก็ควรตรวจสอบลักษณะอากาศอย่างใกล้ชิด แต่สิ่งที่ต้องระวังมากกว่านั้นก็คือในช่วงวันที่สิบสองเป็นต้นไปนะครับเมื่อตัวของพายุเข้าใกล้ไต้หวันมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็จะดึงมวลอากาศเย็นลงมาในพื้นที่ไทยตอนบนในช่วงวันที่สิบสามครับและสิ่งที่ ไม่คาดคิดมากกว่านั้นก็คือมวลอากาศเย็นเนี่ยเขาจะลงมาแล้วเขาก็จะมาปะทะกับอากาศร้อนชื้นในบ้านเราจนเกิดการยกตัวของฝนได้บ้างในช่วงวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบห้า นะครับ สำหรับในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงวันที่ สิบสาม จนถึง สิบห้า นั้น ลมตะวันออกนะครับก็จะเริ่มปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้มากขึ้นแล้วในช่วงกลางเดือนหลังจากวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปพื้นที่ภาคใต้ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามาฝนจะมากขึ้นไปอีกครับ ดังนั้นครับสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือการเกิดฝนก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝนค่อนข้างดีกว่าบริเวณอื่นส่วนอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้จนถึงวันที่ สิบ นะครับปริมาณฝนก็ถือว่าต่ำมากประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งฝนจะไปอยู่ในพื้นที่ภาคกลางกับภาคเหนือมากกว่าเพราะว่าอยู่ในแนวของลมฝ่ายใต้ แต่ต้องย้ำนะครับฝนที่ตกมันไม่ใช่ฝนที่ตกกระหน่ำอะไรนะครับเป็นฝนที่ตกตามปกติก็คือฝนหลงฤดูนั่นเองครับตกไม่หนักแต่จะตกทำให้ท่านรำคาญนะครับสวัสดีครับ